หมูกรอบปะป๊าครับเราพัฒนาขึ้นมาเองหมูกรอบสามชั้นกับหมูแดงนี่จะเป็นหลักแล้วก็ไก่พวกนี้ก็ลองลงมาหมูกรอบยำเมนูนี้ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดอย่างข้าวยำหรือยำไก่เราก็เอามาเสริมเราก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็ทำยำแล้วก็มาทำยำกินกันอย่างเงี้ยดูซิเป็นยังไงทำยำกินก็ได้พอได้นี่ก็เลยก็ลองเปิดดูยำหมูกรอบราดบะหมี่ราดเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยที่อื่นไม่มีเรามีตอนนี้ก็ยังไม่มีมีของเราเนี่ยซอยโชคชัย 4มีบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงน้ำหรือแห้งหรือว่าต้มยำแล้วก็ยำแซ่บบะหมี่ยำหมูกรอบยำหมูแดงยำไก่ทอดยำไก่ย่างข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวยำไก่อบข้าวยำไก่ทอดข้าวยำหมูกรอบแล้วก็ข้าวต้มมีข้าวต้ม หมูกรอบ แล้วข้าวต้มหมูแดงเสริมขึ้นมาเพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมาก็เราก็ทำได้อยู่ในตัวเดียวกันได้ เรียนรู้กับญาติก็ไปหัด ทำหมูยังก็ไปช่วยเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยทำหมูลวกหมี่แล้วเราก็มาพัฒนาตัวเราเองหลังจากนั้นก็มาเปิดเองอยู่ที่หมู่บ้านประชาชื่นประชานิเวศ3หรือประชานิเวศ2ซอยสามัคคีจังหวัดนนท์ตรงนั้น30กว่าปี ประมาณสัก ปีได้รวมๆปีใหม่ๆยอดระดับนี้เราอยู่ได้โอเคเราจบแล้วเราไม่ต้องไปดิ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆถือว่านานธรรมดาแล้วเขาเช็คกัน6เดือน3เดือนถึง6เดือนขึ้นไม่ขึ้นมาอยู่ระยะช่วงนี้ ไม่ใช่หมูกรอบแบบที่มันจืดๆที่เขาทำกันของเรามีรสชาติออกเค็มปลาแรมปลาแรมกรอบนอกนุ่มในครับต้องลองทานดูเราก็ไม่สามารถที่ว่าบอกไปแล้วว่ามันโอหรือไม่โอต้องมานั่งทานครับถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้อยู่ที่คนชอบหรือไม่ชอบถูกปากหรือไม่ต้องให้ลูกค้าตัดสินเอง ไปวัดที่รายการแล้วก็90กว่าเดซิเบลหมูกรอบจะทำยากหลายขั้นตอนต้มก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแต่เวลาย่าง 2-3 ชั่วโมงต้มก่อนแล้วก็ย่างแล้วก็มาทอดแป๊บหนึ่งทอดไม่เกิน15นาที20นาทีประมาณทีแรกก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ค่อยพองเราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเมื่อก่อนเขาใช้สักกันเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้เราพัฒนาขึ้นมาได้เยอะก็ขายมา10กว่าปีอ่ะเราถึงได้พัฒนาได้มาร่วมๆ20 ปีหลังก็ดีขึ้น เขาบอกของปลอมหรือของจริง <laughs> ก็บอกลองทานดูครับเราไม่มีของปลอมมาแฝงเราใช้ของจริงทั้งหมดรับรองได้ครับหมูแดงก็ออกหวานเค็มหมัก 3-4 ชั่วโมงเราก็ย่างก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง45อยู่ที่ไฟที่เราตั้งไฟเราใช้หมูอย่างดีสันนอกเราไม่ได้ใช้แบบพวกสะโพกหรืออะไรเป็นแข็งหมูสันนอกมันจะนุ่มกว่า เกี๊ยวห่อเองหมักเองทั้งหมดทำเองทั้งหมดเกี๊ยวเราเป็นหมูไม่ผสมแป้งของเราไม่มีผสมแป้งนะลองทานกันดูได้มีทั้งเกี๊ยวกุ้งและเกี๊ยวหมูแล้วห่อใหญ่ลูกใหญ่ รสชาติมันก็ต้องออกหวานเค็มปลาแรมปลาแรมเพราะเวลาคนปรุงมันจะได้ปรุงง่ายถ้าจืดไปเลยมันจะปรุงไม่ขึ้นปรุงได้บ้างแต่บางคนไม่ปรุงเลยก็มีเขาบอกทานนี้ได้เลยเขาบอกดีอยู่แล้วขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละคนทุกอย่างทำเองหมดเลยเว้นแต่บะหมี่อย่างเดียวเส้นบะหมี่เป็นของราชาบะหมี่เขาก็ส่งเรานอกนั้นทำเองหมดทุกอย่างของเราเองเราคิดของเราเองเราทำของเราเองเราไม่ได้ไปเอาแนวของใครมา ข้าวยำหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบข้าวหมูกรอบหรือข้าวต้มหมูกรอบบะหมี่กับเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูกรอบข้าวหมูกรอบส่วนมากเป็นตัวนี้ ช่วงเย็นแล้วแต่เอาแน่ไม่ได้วันธรรมดา5 โมงกว่าเงี้ยเขาจะสั่งกลับบ้านกันอะไรกันโทรมาสั่งกันมาช่วงเย็นเยอะวันหยุดก็จะช่วงแบบ 2-3 ทุ่มเนี่ยจะเยอะช่วงหยุดนะช่วงไม่หยุดอย่างเงี้ยก็ยาวมาเรื่อยๆตั้งแต่เปิดร้านก็เรื่อยๆครับก็เป็นบางวันบางทีก็เยอะบางทีก็ช่วงหัวค่ำคนน้อยแต่ช่วงดึกก็มาคนเยอะของเราก็ลูกค้าคงที่อยู่ ครับขอเชิญชวนมาชิมดูว่าได้หรือไม่ได้อร่อยหรือไม่อร่อยก็สุดแล้วแต่ลูกค้าถูกปากหรือไม่ครับ หมูกรอบปะป๊าโชคชัย4ปากซอย33สั่งด้วยโรบินฮูดแอปเดียวครับโรบินฮูดเบอร์โทร 090 093 8272 โทรสั่งได้ครับแล้วก็มา5 โมงเย็นถึง5 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ ราชาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบหมูกรอบปะป๊าขอบคุณลูกค้าที่มาชิมหรือมานั่งทานที่ร้าน ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณครับ